ซื้อนะคะหนึ่งเลยที่ครูออกแบบมานะคะ คือตัวน้องเขาจะเปิดเป็นรูป ถังเงินเห็นไหมนี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ หรือเป็นเงินจีนที่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมนี่คือลักษณะของการแบบว่าโกยนะนี่เขาชื่อกระเป๋าโกยทรัพย์นะคะ กระเป๋าโกยทรัพย์นะคะ มีสัญลักษณ์ของแม่เหล็กขนาดใหญ่นะคะ เป็นแม่เหล็กดึงดูดพลังนะคะ การความโชคดีการเงินการทองความมั่งคั่งนะคะ ลายล้อมนะคะ ด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้ ที เอส นะคะเออ ที เอส ก็คือ Teacher Sita นะคะ ซึ่งดูแล้วก็จะคล้ายๆสัญลักษณ์ทางการเงินนะคะ เงินทุกสกุลนะคะ แล้วลายล้อมด้วยเครื่องหมายของ Infinity นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกที่เราทำก็คือ Stone Magic World นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องดนตรีที่ศาสตร์ ประสานกันนะคะ แบบ Infinity คือใช้ชีวิตให้มีความสุขและสนุก ข้างในเป็นสีแดงนะคะ จะถูกจะแพงก็แดงเข้าไว้ ซิปเป็นสีทองมีเกือกม้านะคะครูจะเปิดอย่างนี้ครูจะไม่เคยปิดกระเป๋าโกยทรัพย์เลยครูไม่รู้ว่าใครได้สังเกตหรือเปล่าครูจะไม่เคยรูดซิปปิดเลยกระเป๋าโกยทรัพย์นะคะ เพราะในความเชื่อของครูครูโปรแกรมเขาการออกแบบของครูมันออกแบบมาจากจินตนาการในหัวของครูนะคะ จะสวยสำหรับคนอื่นหรือเปล่าไม่ทราบแต่ครูออกมาเพื่อความเห็นของครูนะคะ ฐานเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อรองรับเงินจำนวนมากในความรู้สึกของครูเช่นเดียวกันนะคะ เราถอดแบบมาจากจินตนาการของเราว่าเฮ้ยเราจะทำกระเป๋าที่มันใส่แล้วมันเฮงมันดึงดูดทรัพย์ได้นะคะ นี่คือความเชื่อส่วนบุคคลไม่เชื่อไม่ต้องซื้อนะคะ ลักษณะของน้องเขาอย่างที่บอกดูเป็นรูปถังเงินเวลาเราถือเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความมงคลของเขาโดยปริยาย สำหรับตัวครูเองครูใช้แล้วครูรู้สึกว่าน้องเขาเนี่ยจะไปดึงดูดเงินทองมาให้ครูนะคะ ตลอดเวลาครูไม่สนใจว่าเฮ้ยซิปจะเป็นยังไงเพราะว่าครูไม่ได้ใช้ซิปนะคุณต้องบอกว่าครูไม่ได้ใช้ซิปปิดเลยนะคะกระเป๋าโกยทรัพย์นะคะครูจะเปิดน้องเขาไว้แบบนี้ตลอดเวลานะคะ เปิดไว้ตลอดเวลาเพราะว่าแม่เหล็กเขาก็ทำงานของเขาไปนะคะ มีหลายสีนะคะ มีหลายสีก็สามารถสั่งซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายหรือในระบบของเราได้นะคะ